ครับสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับวันนี้มาอยู่กับปุ้มพรานไลท์เดี๋ยววันนี้จะมาตีผึ้งตำๆลาวครับเพื่อนๆ พบไปหลายวันเลยแต่ไม่รู้อยู่เลยไหมครับอยู่ในป่าปามนี้นะครับ โอ้ยคนจากของสวนก็มาแต่งตัดแต่งต้นปาล์มไปแล้วครับเพื่อนๆไม่รู้จากของสวนนี่ปบไว้จัดไปเร็วไหม ต้องมาลุ้นนะครับว่าอยู่เลยไหม ต้องฟังโน้นไปเลยครับ เดี๋ยวผมก็ต้องตัดใบตองหรือใบกล้วยไปกันนะครับได้ ตามกบก้าวไปเลยครับช่วงนี้ก็ผึ้งมันเริ่มดูดแล้วครับเพื่อนๆเวลาเราก้าวไปเก๋ๆผึ้งนี่อย่าก้าวไปเก๋เร่งนะครับอันตรายครับผม มันจะแตกรังมาต่อยเราได้ครับผมโตมาได้รังนะครับช่วงนี้ เป็นบทเรียนครับผม นู่นครับอยู่ถึงโน้นนะครับ อยู่ล่างต้นปาล์มต้นโน้นนะครับ ไม่รู้ยังมีเลยไหมนะครับนี่ก็นั่งดูตัวก่อนสักแป๊บนึง ไม่ขอยินบินเลยเพื่อนๆเนอะไม่ตัวที่ เราชาวกองต้นปาล์มจับไปเดี๋ยวหรือ นี่ครับโดยมาเตะไอ้ตัดต่างปาล์มนี่ประมาณ จามตีวันแล้ว ส่วนปึ้งปุ้มมันอยู่กลางต้นปาล์มนะครับแต่มันอยู่ต้นไม้ เครื่องไม้ปุ้มก็แห้งปลูกไปแล้วเดี๋ยวผมตัดใบกล้วยนี่ทำกบก่อนนะครับ ผมก็ไม่ก้าวเก๋ๆแล้วครั้งนี้กดไปไว้ก่อนนะเพื่อนๆนี่ครับใจใบตองนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะเป็นไกลไฟเดี๋ยวติดต้นเขานะครับเพื่อนๆอันตรายครับตรงนี้ครับ ถ้าเราใจ โบเศษไม้นะครับมันมีโอกาส ที่ส่วนก็ได้นะครับเพราะมันแรงจัดนะครับทีนี้ นี่ครับใจใบตองเต้น เอาใบตองแห้งๆนี่นะครับผมมันก็เป็นควันดีเหมือนกันโอ้ใบไม้รดก็ โอเคครับผมใจไม่ต้องมากเกิน ปึ้งต่ำ แต่ก็ใจใบซับเสื้อโอ้นะครับ เดี๋ยวผมกบเสร็จแล้ว ก็มาดูผึ้งครับไม่ดูยังไม่ไม่ เป็นเว็บๆนะครับมีเลยมีเลยครับเพื่อนๆมีเลยไหวเลยครับ จะเป็นเหลวไม้วะ มีเลยครับผม จุดกบเลยครับ ลุยครับเพื่อนๆ โอ้โหน้ำใจได้นะครับแบบนี้ รบกวนผมได้ไปประมาณ หนึ่งเบนนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวก่อนดูไปก่อน แบบนี้เป็นนอรอบสองนะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับผม ไม่รู้มีน้ำวัดมั้งไหมนะครับ แบบก่อนผมมาตีไปรังกันมาใหญ่แบบนี้ใหญ่เลยนะครับเม็ดกว่าๆเลยครับ ดูครับผม ไม่รู้มีน้ำวัดน้องไม้ครับยังไม่บุกดูที่ แกมันโดนฟันก่อน โอเคครับผมมาดูกัน ดูก่อนว่าน้ำครับผม โอ้ย ไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆแต่น่าจะได้สักขวดนะครับ นี่ครับผม ไม่ดีแต่เตะกวนนะครับแต่ตำๆไม่เป็นไรครับผมได้สักขวดก็พอใจแล้ว โอเคครับเพื่อนๆตัดครับผม โอ้มีน้ำว่านอยู่ใต้รังด้วยนะครับอีกเดียว ตามมาตลอดก่อนเลย โอ้นะครับผม นิดหนึ่งกับน้ำว่านนะครับหายากนะครับน้ำผึ้งนี่เหลือหน้าแรงจัดนะครับอย่างนี้ ผึ้งก็เหลือไม่ค่อยมีน้ำว่านนะครับพอล่างๆนี่ครับเด็กๆก็ว่าน้ำ มีนะครับ ใส่ตุ้งนะครับผ่าตั้งมาโดยผมว่าเพื่อได้ไล่กวดรบโซ่งนะครับรบเด็กได้ไปเว้นนึงครับเพื่อนๆ อืม ที่ซ่อนผลน้ำหวานนะครับเพื่อนๆ นี่ครับผมมีเกสร จำผลน้ำหวานโอเควางไว้ก่อน อืม อร่อยก่อนครับผม นี่ผมปล่อยให้โต๊ะไปรวมเลยนะครับเพื่อนๆในก้อนเตรียมนี้นะครับนี่ที่ผมจับมาจับเตรียมนี้แล้วก็มานี่ ได้ไปประมาณ หนึ่งเบนนะครับวันนั้น มีตัวพึ่งด้วยไหม อู้ดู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  ประมาณนั่งกิโลกว่าๆนะครับ เล่นก่อนนิดนึง มันเป็นนอนอะไรผมเป็นจังไม่ดู อยู่โตไหมพอเป็นนอนนี่ผมกลัวมันไม่อยู่นะครับ อืม วันนี้ก็นะครับอีกหนึ่งครับวันนี้ น้ำว่านนะครับอันนี้โอ้ตัวพึ่งยังไม่ออกตีถึงนั้น นี่ก็เต็มปากเต็มคำนะครับนี่คนนี้ก็ผมว่านักอยู่ประมาณเกือบเกือบตรงกีดนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้น่าจะ เก๋นะครับเพื่อนๆเอาไม่ได้นะครับ คือคนเดียวปปัดเลยดูจากจากนี้นะครับ โอ้น่าโกพอดีนะครับเพื่อนๆแต่ฝั่งนี้ผมดูแล้วน่าจะเก๋นะครับ น้ำร้านนี่ก็มีนะครับผมไม่รู้เลยเรื่องนี้ก็เลือกเวลานะครับน่าจะไม่อยู่เลยแหละ แต่ไอ้ก็ได้กินนะครับตัวเดียวออกมาจะได้กินน้ำว่านนี้ จะอยู่ต่อหรือไม่อยู่นี่ก็ไม่ปื้อแล้วครับจับสองรอบเดียว ได้ประมาณหนึ่งขวดกว่าๆนะครับรอบนี้ นี่มันจะเป็นเกสรนะปนน้ำหวานอยู่ด้วย ปุ๊บ อืมตัวอ่อนนิดนึง ตัดมันเดียวกันลบกันน้ำหวานด้วยครับผม ไม่เยอะครับผม แต่ก็โอเคครับผม นี่ครับผมตัดไปก็ประมาณหนึ่งคืบกว่าๆแล้วครับสองรอบครับ สองรอบก็ประมาณสองขวดนะครับสองขวดกว่าๆรอบแรกได้ประมาณไม่ถึงขวดนั้นได้ไปครับผมอย่างนิดเดียวก็ได้ขวดนึงแต่วันนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสองโลก็ประมาณขวดกว่าๆนะครับประมาณสองขวดกว่าๆรวมๆเลย นี่ก็ยังมีน้ำหวานนะครับดูครับ ตัวนี้ก็ยังต้นนะครับเดี๋ยวก็ก็ต้นตัวนี้ก่อนถ้าอีกอยู่ตัวไม่โตนี่ก็อยู่ที่ว่าก็จะโยนปืนไม้นะครับ แต่เที่ยวนี้ยังมีตัวน้อยโยนปืนอยู่นะครับ ส่วนรังนี้ไม่รู้อีโตเลยไหมครับเพื่อนๆเพราะมัน ลงมาเกือบจะติดดินแล้วเหมือนกันครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีแล้วครับพออยู่ไม่อยู่ ต่ำๆเก๋ๆบ้านครับรังนี้ เสร็จสิ้นภารกิจครับเพื่อนๆวันนี้ครับเดี๋ยวให้ดูกันครับคนละวัน ออกมาจากสีซึ่งอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ปิดตานะครับ น้ำมันเต็มนะครับแต่ว่า เต็มทุกจองเลยกำลังจะปิดตาเดียวแต่ยังไม่ปิดนะครับ ครับก้อนเล็กนี่ประมาณสองขีดนะครับ รวมๆแล้วก็ น่าจะประมาณกิโลละกิโลสี่กรัมนะครับ หนึ่งกิโลกับสี่กรัมหรือประมาณหนึ่งขวดอง กว่าจากนิดนึงเพราะว่าน้ำหนักนี้ถ้าก้อนว่านำเก๋ๆแบบนี้ก็หนึ่งกิโลสามกรัมน่าจะได้หนึ่งขวดองแต่ถ้าเหมือน วัวดำนอนหนึ่งกิโลสองกรัมก็น่าจะได้หนึ่งขวดองนะครับ นี่ปิดตาบ้างแล้วนะครับนิดนึง โอเคครับเพื่อนๆปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันไม่หลังๆลาครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามชมนะครับ สวัสดีครับผม